นะ packaging ดีนะครับไงรุ่นนี้ ถือว่าพาออกไปเที่ยว packaging เหมือนโดนแกะออกมาแล้ว สวยงาม ไม่รู้ว่าจะใส่ได้ไหมเดี๋ยวลองไปแกะเอาไว้ใส่หมวกกันน็อกซึ่งรู
อันนี้ก็จะมาแบบนี้เลย แล้วก็จะมี
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านผมอยู่สู่รายการชิง Channel นะครับผมวันนี้ ผมจะมา unbox แกะกล่องตัวที่พักเท้าคลิก160เอ้ยไม่ใช่คลิก160คลิก125นะครับผมตัวปี17ของผมนะก็จะเอามาใส่ตัวที่พักเท้าด้านหน้าสำหรับเดินทางไกล เพราะว่าเดินทางไกลเนี่ย มันวางเท้าปกติแล้วมันเมื่อยผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเค เราก็ซื้อที่วางเท้ามาแล้วกันเนาะ ซึ่งก็เดี๋ยวนะครับผม เห็นกลัวเห็นที่อยู่ ซึ่งห่อมาดีมาก ดีมากๆประชด <laughs> มันไม่มีพวกแบบบูนุ่มพวกอะไรเลยอันนี้ผมมั่นใจว่าคงต้องฉีกแล้วแหละ นี่นะ ดูทรงแล้วน่าจะต้องฉีกออกจริงๆ โอเค ผมขออนุญาตตัดเลยนะไม่ได้จริงๆว่ะ <laughs> ผมต้องทิ้งอ่ะตัวเนี้ย แกะมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเขาก็เอาตัว นี่ตัวกระดาษมาหุ้มอยู่นะแต่จริงๆน่าจะหุ้มด้วย bubble ก็ bubble อีกชั้นหนึ่งผมว่าก็ดีนะแต่โอเคราคามันไม่ได้แพงด้วยได้มาราคาไม่แพงมาก นี่ผมก็จะขอตัดตัวนี้ออกดีๆอย่างน้อยกระดาษตัวนี้เอามาใช้ต่อได้นะ นี่เลย ซึ่งผมเองพูดตามตรงนะไม่รู้ว่าจะใส่คลิก125ได้หรือเปล่า แต่ก็จะ unbox มาแกะให้ดูก่อน ว่าใส่จริงแล้วได้ไหม อะไรยังไงนี่ แกะมาจะเป็นแบบนี้นะครับผม ตัวนี้เหมือนเป็นท่อยึดนะ โอเคทางนี้ก็น่าจะเหมือนกัน ออกละทางนี้ก็มีเหมือนกัน นี่ตามนี้เลยนะครับผมนี่เลย จะเป็นแบบนี้นะ สั่งมาจากอินโดนะใน Shopee ก็ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่า นะเบื้องต้นก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวขอลองไปเทียบดูก่อนนะครับผมว่าจะใส่ได้ไหม เดี๋ยวต้องแกะนี้ก่อนแล้วจะลองเอาไปเทียบดูว่าใส่จริงใส่ได้ไหมซึ่งผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะถ้าใส่ไม่ได้ก็จริงๆคลิปมันก็จะไม่รันหรอกน่าจะต้องใส่ได้เลย ถ้าไม่ได้จริงๆคลิปนี้ก็คงไม่โผล่นะเดี๋ยวผมไปลองดูกันก่อนนะครับผม จากที่ผมลองไปท่ามาใส่ได้นะแต่ว่า ตัวเนี้ยมันต้องมีตัวบูทเพิ่มซึ่งผมไม่รู้ว่าตัวนี้คือตัวบูทเขาหรือเปล่าแต่ผมจะลองใส่ตัวที่พักเท้าก่อน เริ่มจากนี่เลยผมได้ที่พักเท้า MX มาไม่รู้ว่าใส่ได้ไหมนะแต่ใส่ตัวคลิกเดิมๆอ่ะไม่ได้ แล้วเขาก็จะวางลักษณะแบบนี้ ถ้าอาจจะเหยียบจริงก็ต้องเป็นแบบนี้ เขาจะเป็น ที่เก็บแบบ ผมว่ามันต้องผิดข้าง ต้องเป็นแบบนี้น่าจะใช่ ซึ่งดูทรงแล้วใส่ไม่ได้เห็นไหม นี่ ผมใส่ MSX ไม่ได้นะ นี่เห็นไหม มันไม่พอดี นี่มันยาวกว่าเห็นไหมแกนมันยาวกว่าใส่ไม่ได้ ฉะนั้นผมคงต้องไปหาตัวที่เป็นตัวของคลิกจริงๆ มันขนาดเหมือนจะเท่าของคลิกเลยอะนะครับผมเดี๋ยวผมลองไปดูกันนะครับผมไป นี่นะครับผมอันนี้ก็คือพักเท้าหลังของคลิกนะเอามาใส่แล้วปรากฏว่าใส่ไม่ได้เหมือนกันเห็นไหม รูไม่พอดี เห็นไหมมันจะมีแบบครึ่งๆแล้วยิ่งตอนพับเก็บเข้านะ หารูไม่เจอเลยดู นี่หารูไม่เจอเลยง่ายๆก็คือที่พักเท้าเนี่ย ไม่สามารถใช้ของคลิก ที่เป็นเดิมๆได้ไม่สามารถใช้ของ MSX ได้เพราะว่านี่ไม่พอตัวนี้มัน มาเยอะไปต้องหาที่พอดีเหมาะสม ซึ่งเอาจริงๆยากแน่นอนดูจากทรงแล้ว นะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมจะลองไปหาดูว่ามีตัวไหนแทนได้บ้างนะครับผมก็น่าจะเป็นวันถัดไปเลย หลังจากที่แกะนะครับผมวันนี้ก็ไป อันนี้ก็หลังจากที่ใส่เสร็จแล้วนะครับผมจะบอกว่าตัว เนี้ย ตัวยึดตัวเนี้ย มันยึดยากมากๆเลยเพราะว่ามันจะต้องใส่เหล็ก2ชั้น ซึ่งมันหนาเนาะ พอมันซ้อนกันแล้วมันใส่ยากแต่ว่าก็ใส่ได้นะ นี่ แล้วก็ตัวพักเท้ามันค่อนข้างจะหนาตัวเนี้ย เห็นระยะไหมมันจะมีความห่างอยู่ ผมเองก็ไม่ได้ใส่อะไรรองเพิ่มนะแต่ถ้าดีก็ใส่เพิ่มเนี่ย พิงพักเท้าก็จะเป็นแบบนี้ครับผมสบายขึ้นเยอะ ก็ทดลองขับแล้วก็ สบายขึ้นนะสบายขึ้นจริงๆก็ประมาณนี้ผมสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมจะไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม